สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่อยู่ในมือลิงนะคะก็คือ Sparkle Whitening Kit นะคะ ก็คือเป็นชุดที่จะทำให้ ฟันของคุณขาวขึ้นนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์นั่นเองนะคะ ที่หน้ากล่องเนี่ยก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็น DIY Dental Whitening Cleaning นะคะ ก็คือเป็น Do it yourself นั่นเองทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ทำให้ฟันของคุณเนี่ยขาวขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นนะคะทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ยนี่ แล้วก็ ที่กล่องนะคะก็จะมีรูป before and after นะคะ ให้ดูว่าฟันจะขาวขึ้นภายใน 20 นาทีนะคะ โดยที่ขึ้นอยู่กับสภาพฟันของแต่ละบุคคลนะ แล้วก็ได้รับการทดสอบโดยทันตแพทย์สถาบัน เดิมสแกนประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยเขาเขียนว่าฟันจะขาวขึ้นโดยที่ขึ้นกับสภาพฟันของแต่ละคนเนี่ยหมายความว่ามันจะขึ้นอยู่กับเฉดสีฟันแต่เดิม ซึ่งในกล่องของ Sparkle Whitening Kit เนี่ยเขาก็จะมีตัววัดระดับสีฟันมาให้เราด้วยนะคะ ว่าฟันของเราเนี่ยจะขาวขึ้นสักกี่เฉดนะคะ โดยแต่เดิมเนี่ยฟันของเราก็คือไม่ควรจะเหลืองมากเกินไปนะคะ เพราะว่าสีฟันเนี่ยก็คือสีของกระดูกเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ ไม่ต้องไปพิมพ์ฟันด้วยนะคะ เพราะว่ามีฟันยางนั่นเองนะคะสำหรับใส่น้ำยาที่ใช้ฟอกสีฟันนะคะ รอยยิ้มของคุณจะขาวขึ้นนะคะ รับประกันความพอใจ 100%เป็นสูตรสำหรับผู้ที่sensitive มีความไวต่อสารต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความขาวเนี่ย clinical proven to whiten teeth นะคะก็คือแบบว่าสามารถพิสูจน์ตรวจวัดได้นะทางคลินิกนะ แล้วก็ ปลอดภัยนะคะ ได้ผล แล้วก็ยังเป็นสูตรที่สูตรใหม่พัฒนามาแล้วนะคะทำให้ได้ผลรวดเร็วทันใจนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวอย่างของแถบ วัดระดับความขาวของฟันนะคะ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีให้อีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับเอาไว้ให้เราเนี่ยเทียบกับฟันจริงๆ แล้วก็ส่องกระจก กับหน้ากับหลังได้ด้วยนะเหตุผลนะคะที่ควรค่าแก่การเลือกใช้ Sparkle Whitening Kit นะคะก็คือ ช่วยให้ฟันขาวจริง ปลอดภัยอ่อนโยนไม่แพ้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ผ่านการทดสอบจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ทำลายเคลือบฟันเดิมตามธรรมชาตินะ แล้วก็ผ่านการทดสอบจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริง ๆนะคะ แล้วก็ยังทำให้ฟันขาวขึ้นจริงนะคะ จากการทดสอบถึง 91%นะคะ และ 99%นะคะ มีความอ่อนโยนไม่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยในกล่องประกอบด้วย Sparkle Whitening Kit นะคะ paste พร้อมแถมฟรีถาดครอบฟันนะคะ ก็คือมีตัว ที่จะทำความสะอาดให้ฟันเราขาวขึ้นนะคะ1หลอดพร้อมกับถาดครอบฟันนะคะ mouth guard นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนผสมนะคะ แต่ว่า ไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปี และสตรีมีครรภ์นะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ มีป้ายรับประกันนะว่า Premium Quality นะ แล้วก็ฟอกสีฟันขาวอย่างธรรมชาตินะคะ ก็มาดูคำแนะนำหลังกล่องกันบ้างนะคะ ส่วนบนก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็มาดูคำแนะนำการใช้ภาษาไทยดีกว่า ก็จะบอกว่า นวัตกรรมสูตรใหม่ พิเศษไม่มีฟองไร้สาร SLS นะคะ ฟองน้อยนะคะ แล้วก็ยังทำให้ฟันขาวขึ้นนะคะ เป็นประกายจนสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ช่วยลดการสะสมของหินปูนตามซอกฟันได้ดี ด้วยอนุภาคของ micro white นะคะ ที่จะปลดปล่อยอนุภาคเข้าสู่ผิวฟันนะคะ ที่จะทำให้ฟันของคุณขาวขึ้นไม่ทำลายเคลือบฟันและเหงือกปลอดภัยอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ยังมี hydroxy appatide ซึ่งเป็นส่วนประกอบของฟันธรรมชาติ หรือว่าที่เขาเรียกว่า HAP นั่นเองนะ Sparkle เขาจะเรียกว่า HAP ตัวนี้ก็จะเป็นแคลเซียมธรรมชาตินะที่ไม่ทำให้ที่จะช่วยเสริมเคลือบฟันให้แข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะ 1 2 3 4 ตามนี้เลย ก็บีบน้ำยาลงบนถาดครอบฟันนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง จับถาดครอบฟันขึ้นและบีบ gel ประมาณ1 ใน 3 พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราใส่ปุ๊บมันจะทะลักออกมาถ้าเราบีบเยอะนะ แล้วก็ครอบทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ครบ 20 นาทีก็นำถาดครอบฟันออกนะคะ บ้วนปากล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ควรใช้ต่อเนื่องให้ครบ 7 วันนะคะ แต่ว่าก่อนใช้อย่าลืมวัดแถบสีฟันก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ว่าข้างในเป็นไงมั่ง เปิดกล่องกันเลย เปิดกล่องมาอันนี้ก็จะเป็นแถบวัดระดับสีฟันนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปฟอกสีฟันที่คลินิกเนี่ยหมอเขาก็จะมีเป็นแถบแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะเป็นชิ้นๆเลยว่าเป็นเฉดสีไหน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 นะคะ แล้วหมอเขาก็จะเทียบว่าอ้าวก่อนฟอกคนไข้สีฟันระดับเท่านี้นะอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้นะคะที่มันกลับหน้ากลับหลังเป็นเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เวลาเราส่องกระจกอะค่ะ ตอนที่เราเทียบสีฟันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น A2 C1 C2 B1 อะไรประมาณนี้สะดวกแก่การใช้นะคะ สะดวกมากๆเลย อันนี้เราก็เอาไว้เทียบนะ ไม่ต้องไปเอากล่องมาเทียบก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะก่อนฟอกครั้งแรกนะคะ จดไว้แล้วก็ฟอกทุกวันต่อเนื่องครบ 7 ครั้งปุ๊บก็วัดเลยว่าขาวขึ้นเท่าไหร่แต่เขาเคลมว่าเห็นผลตั้งแต่ทีแรกนะคะ ว่าขาวขึ้นเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันต่อนะคะก็อันนี้นะคะ จากชิ้นส่วนในกล่องนะ ข้างๆก็คู่มือการใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้อะไรเนี่ยที่มันเป็นสารเคมีเนี่ยนะคะ หรือว่าต้องใช้กับร่างกายเราเนี่ยเราก็ควรอ่านคู่มือกันซะก่อนนะคะ มีการย้ำอีกนะว่าผ่านการทดสอบจากทันตแพทย์แล้วว่าทำให้ฟันขาวขึ้นจริงนะคะ ก็มีตราสถาบันนะคะที่รับรองนะ อ้าวในนี้นะคะก็จะมี ข้อมูลรายละเอียดวิธีการใช้นะคะเหมือนที่ข้างกล่องนั่นเองแต่ว่าจะเป็น ฉบับที่แบบว่าเราเอามานอนกอดนอนเกานั่งอ่านได้นะคะ ก็จะบอกนะว่ามีส่วนประกอบอะไรที่ ช่วยนะ ทำให้ฟันของคุณขาวขึ้นให้คุณได้มั่นใจนะคะว่า ไม่พังแน่นอนนะอ๋อมีสะดวกมากมีให้ติ๊กด้วยนะคะว่าฟันบนฟันล่างนะคะอยู่ที่เฉดไหนนะ นี่ก็ ข้อมูลแล้วก็ นี่ถ้าไม่มั่นใจปรึกษาได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านฟันขาวนะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถาม อันนี้นะคะเราก็หยิบตัวแพ็กเกจที่อยู่ในกล่องขึ้นมานะคะตัวเอกนะที่ทำให้ฟันของคุณขาวขึ้นนะคะ Fast DIY Dental Whitening Cleansing นะคะตัวนี้ ก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยิบยิบเลยละเอียดมาก ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดมา หัวแหลมเฮ้ยไม่เกี่ยวกัน เป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อขาวๆสิ่งสุดท้ายต่อมาที่อยู่ในกล่องนะคะก็คือในกล่องนี้ นะคะสำหรับใครที่เคยจัดฟันก็คงจะคุ้นๆนะคะเฮ้ยหน้าตาเหมือนกล่องที่ใส่พวกอุปกรณ์ฟันปลอมเอ้ยไม่ใช่ รีเทนเนอร์ นี่เลยค่ะ ก็คือจะเป็นฟันยางนั่นเองอยู่ในกล่อง เป็นอย่างนี้1ชิ้น ใช้ง่ายเก็บรักษาง่ายไม่ต้องคิดอะไรมาก เป็นแบบ free size ซะด้วยเฮ้ยไม่ใช่เสื้อผ้า free size ก็มันยืดหยุ่นได้อ่ะ flexible ได้เขาบอกให้ใส่ยาไปใช่ไหม1 ใน 3เวลาเราใส่น้ำยาฟอกฟันอ่ะเราก็จะใส่ให้ ตรงบริเวณที่มันจะสัมผัสกับฟันหน้าของเรานะคะ ฟันหน้าด้านนอกนะฟันหน้าด้านนอก ทั้งบนและล่างส่วนมากนะคะถ้าสมมติว่าเป็นยาฟอกฟันถ้าแพงมากๆเนี่ยก็จะฟอกกันแค่ประมาณแค่นี้ ประมาณ4ซีกหน้า6ซีกหน้าที่เวลาเราฉีกยิ้มแล้วมองเห็นกันนั่นเอง จะไม่ใส่กันเยอะมันเปลืองนะคะ จริงๆฟันยาวแบบนี้หลีก็เคยมีนะ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวกัน อันนี้นะคะใครที่ เคยฟอกฟันที่คลินิกนะคะ ก็คงจะเคยคุ้นเคยกับอุปกรณ์แบบนี้ อันนี้นี่เป็นของหลีเองนะคะ เคยใช้เมื่อหลายปีก่อนนะ แต่ยังเก็บซากหลอดเอาไว้ ของหลีใช้ Opalescence นะคะ PF อันนี้ 20% เลยนะ ใช้หลังจากที่ฟอกฟันด้วย Cool Light ไปแล้ว ใช้หลังจากที่เราฟอกฟันที่คลินิกกับคุณหมอด้วย Cool Light ไปแล้วนะคะ โอ้โห หลังใช้หมดไปประมาณ 2-3 หลอดมั้ง เสียวฟันมาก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 สุดยอดนะคะ ก็มาดูฟันยาง อันนี้ที่พิมพ์ปากที่คลินิกนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หลายปีละเก่าและอันนี้ เก่าละ มันจะแนบพอดีกับฟันของเราเลย ฟันซี่เล็กใช่ไหมล่ะเนี่ย เล็กมากๆ อย่างนี้เลย ก็จะ save เหงือกมากเลยนะ แบบว่าฟิตกับเหงือกเราพอดี เป๊ะ